เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ Over Top Up ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน และชาว Ragnarok Origin อย่างเราเนี่ย ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ยังไงก็จะเติมต่อไป เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ เพราะผมซีลอตและ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้เนี่ย ก่อน Sage เข้าเนี่ยผมก็ได้ทำการย้ายมาเป็น Wizard เพื่อมาเปิดหาเฟืองแล้วก็ล่าบอสก็หาเฟืองไปนะ ทีนี้เนี่ยผมก็จะมา test สายโบหรือสายวันนี้จะพูดถึงสายน้ำแข็งทำไมถึงต้องเป็นสายน้ำแข็ง ก็เพราะว่าผมมีบิวที่จะนำเสนอนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเป็น Sage เนี่ย มันจะยิ่งเก่งกว่านี้ เป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าทำไมสายน้ำแข็งถึงน่าสนใจ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีเพลงกันก่อน เพลงไม่น่าจะดังไปละ โอเค สายนี้ดียังไง สายนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเวท ทางของ Sage เนี่ย เป็น อาชีพที่ถนัดในส่วนของเป้าเดี่ยวนะครับ เป้าเดี่ยวคือว่าโบเนี่ย มันรุนแรงมากสำหรับเป้าเดี่ยว วันนี้เราจะ test ในส่วนของ monster ธาตุไฟ และถามว่าทำไมถึงต้องเป็นเวทน้ำใช่ไหม เพราะว่า monster ธาตุไฟเนี่ยเดี๋ยว patch จูโน่หรือ patch ในต่างๆนานาเนี่ย จะเริ่มเข้ามานะครับ และจะมี monster ธาตุไฟให้ฟาร์มมากมาย รวมถึงบอสธาตุไฟก็มีไม่น้อยด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะคิเมล่า ไม่ว่าจะเป็นมูนไลท์ที่ผมจะใช้สาธิตให้ดู แมงทองหรือ Golden Thief Bug นะครับ และนั่นแหละครับ เราจะมาดูสามารถใช้ตีมอนที่เป็นธาตุปกติอย่างฟิโอนี่ก็ได้ นะครับ อย่างโอเวอร์นกฮูกบาลอนก็ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นเวท มันก็ไม่มีแพ้เวทอะไรเราก็ใช้ไปเลยต่อเนื่องไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาดูนะครับ โดยเรามาเริ่มจาก status ก่อน อันนี้เนี่ยผมใช้ Wizard มา test ว่า Wizard เนี่ย test แล้วมันแรงแค่ไหน มันดียังไง เดี๋ยวพอเป็น Sage นะ ทุกคนคูณไปได้เลย มีทั้ง triple bolt มีทั้งเวทอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมมา test อีกที คลิปนี้ผมจะจดบันทึกเอาไว้ ทุกคนที่ดูก็เดี๋ยวตามคลิปต่อไป status ก่อน status ผมลองทดสอบแบบสาย PVE เลยนะ PVP เนี่ยอาจจะมี Vit ลด Dex ลด Int ไปลง Vit บ้าง ลดไปเพิ่ม Luck อาการคีบ้าง แต่เราวันนี้เราจะมา PVE ก่อนนะ ก็เลยอัด Int อัด Dex ไปเลยนะครับ ไม่ได้อัพอย่างอื่น Wizard เนี่ยไม่ได้อำนวยเท่า Sage แต่มี skill ที่จำเป็น อะไรบ้าง เรามาดูนะครับ อันนี้ผม test อัพไปเรื่อยเปื่อยนะ เพราะว่าผมเนี่ย เรียกว่า นี่ ผมเรียกว่า test เพื่อทุกคนนั่นแหละนะครับผมก็ลองอัพไปเรื่อยอ่ะ เราจะมา test เนี่ย ทุกคนอยากจะเล่นกี่เวทเนี่ยทุกคนก็อัพโบแต่ละเวทให้เต็มหน้าแรกผมจะพูดแค่นี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหน้าที่2เนี่ยก็อัพ Earth Spike ที่เป็นเป้าเดี่ยวเอาไปเล่นเปลี่ยนธาตุเล่นได้นะครับในส่วนสายที่ผมกำลังจะโชว์ให้ดูเนี่ย อัพขุดไว้ไออันอื่นเนี่ยแล้วแต่เลยนะ ผมอัพ Water Ball มา test ด้วยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมี test Water Ball ผสมไปในเวทน้ำด้วยเดี๋ยวมีให้ดู อัพ Meteor นะครับซึ่ง Meteor เนี่ยจะใช้อะไรอัพบ้างก็ใช้ Side Crasher แล้วก็ใช้ Fire Pillar ด้วยนะครับอย่าลืมอัพกันมานะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอัพ Firewall ไว้3นั่นแหละนอกจากโบต่างๆนะครับรวมถึง Soul Strike อ่ะมาดูแต่เนี้ย ผมยังอัพไม่เต็มนะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่ง skill key หลักเลยนะครับ อันนี้จำเป็นต้องมีนะครับ แพ้ธาตุแรงขึ้น 25% อันนี้จำเป็นต้องมีนะครับเอาไว้ตีธาตุที่แพ้นะครับ ในส่วนของ Element Perception แล้วก็ Element Resistance อันเนี้ย รับ damage ลดลงเนี่ยไม่ต้องอัพเราจะเล่น PVE นะครับไม่เป็นไร อันนี้ต้องอัพครับเพิ่ม Magic Damage ถาวร 30% อันนี้คือคุณต้องอัพแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมครับ และก็ Gravity เราอัพไว้เผื่อฟาร์มมอนถูกไหมอัพไว้เลยมีประโยชน์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะอัพ Gravity แค่ 4 ด้วยซ้ำแต่ว่า มันก็เสียดายนะจริงๆแล้วก็เลยมาเลือกอัพอันนี้แค่ 9 ถามว่าพี่อัพทำไมอ่ะมันเพิ่ม SP Max 20% ครับ เดี๋ยวแล้วผมจะไปอธิบายว่า SP Max 20% เนี่ย มันสำคัญยังไง มันมีเซตการเล่นครับ ก็มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย2เซตวันนี้ เซตแรกนะครับผมพูดถึงเซตเลเวล90 ก่อน เซตแรกคือเซต Sprint ซึ่งทำ damage ต่อวินาทีแรงมากแต่เวลาไปสู้ PVP เนี่ยผมจะเตรียมให้ใช้เซต Master of Magic ซึ่งจะตีแรงตาม SP ของเรานั่นเอง เห็นไหมทีนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงต้องมี skill นี้ก็เพราะว่า SP ยิ่งเยอะ คุณยิ่งตีแรงยังไม่หมดนะยังไม่หมดถ้าคุณเป็นคนที่มีสตังค์หรือดวงดีเนี่ย ดูนี่นะครับ ประดับเนี่ยนะครับ ประดับในส่วนของKing Pocket Watch เนี่ย เซตที่ใช้คู่กับ EY Queen Bracelet หรืออันนี้เนี่ย สองอันนี้รวมร่างกันเมื่อไหร่เนี่ย drop จาก Buddy Knight นะครับ คุณจะ damage เพิ่ม 1% ทุกๆ 1,000 SP อีก สูงสุดถึง 10% โอ้โห พูดง่ายๆว่าทับซ้อนกันกับเซต Master Magic ถ้ามีนะ ผมไม่มีให้ test หรอกแต่ถ้าคนมีนะสายเนี้ยอย่าว่าแต่เสกเลย Wizard ก็แรงนะครับ Wizard ก็แรงอ่ะพูดนานแล้วมาสาธิตกันดีกว่า โดยตี Moonlight นะครับการ์ดที่เราจะใส่เนี่ย ก็หมวกส่วนตานะครับตีขนาดกลางใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนตาม ขนาดที่ทุกคนจะตี แต่ไปตีแมงทองก็เปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่นะครับตีคิเมล่าก็เปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ ผมเปลี่ยนให้ดูครั้งเดียวนะครับ คาถาที่เราจะใช้ test วันนี้เป็นคาถามือเดียวก่อน ตีในส่วนของ ขนาดกลางก็ใช้เหมือง ตีในส่วนของ demon ก็ใช้สตูปนะครับ ใช้2ใบนี้นะครับ มีเท่าไหร่ก็ใช้นะส่วนโล่เนี่ยแล้วแต่เลยไม่ได้เกี่ยวอะไรครับ ผมก็ไม่ได้ตีบวก15นะ บวก15เนี่ยลดไล่ แต่ว่าบวก10เนี่ยก็เพิ่ม damage เพียงพอแล้วนะครับ พวกนี้ก็เสร็จละในส่วนของการ์ดใบอื่นก็คือแล้วแต่เลยตามสะดวกนะครับ แต่ว่าผมจะใส่ในส่วนของDesert Wolf Baby นะครับ เพิ่ม int นะส่วนผ้าคลุมเนี่ย ผมใส่อันนี้ไว้เพราะว่าตอนแรกจะเล่นฮัน แต่ว่า ใส่เป็นฟิโดล่า2ใบก็ได้ครับ มันได้ลดไล่ด้วย อัพยิ่งเยอะยิ่งดีก็แล้วกันนะครับ รองเท้าใส่เป็นเวลิต เพิ่ม SP อีกแล้วใช่ไหมครับ ใส่ไปนะครับเพื่อทำเซตนั้นแล้วก็ประดับผมใส่เป็นโยกเยกหมดเลยเพราะว่ามันสะดวกนะมันไปเล่นอาชีพไหนก็ได้ แต่ว่า โยกเยก2เวท2ก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยมีค่า MATK พื้นฐานค่อนข้างเยอะ ผมก็จะเลือกโยกเยกโยกเยกเนี่ยใช้ยาวๆได้ครับ บวกผมใส่กระดาษอันนึงเป็นเซต SP เห็นไหมแล้วก็ใส่หนูท่อไว้อันนึง แต่ผมทำเตรียมไว้แล้ว วันหนึ่งถ้าผมได้ประดับที่ผมโชว์ให้ทุกคนดูเนี่ย ผมจะใส่เลยเป็นกระดาษ2ใบเพราะ SP มันยิ่งบวกมันยิ่งแรงนะครับอันนี้ก็ไว้ก่อนติดไว้ก่อน เสื้อไม่มีแล้วก็เป็นเดวิลูชิตีมอนนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้เรา test ให้ดูคาถามือเดียวกับ2มือก็แล้วกันนะครับ มาดู เซตของอาวุธ 90 ก่อนเซตของอาวุธ 90 เราใส่เป็น sprint ก่อนนะครับ เรายังเล่น Master Magic damage ต่อเวทีเรายังไม่แรง แต่เดี๋ยวเราจะเล่นในเวลาที่จะต้องตีคนเดินผ่านไปผ่านมา มีประโยชน์แน่นอนนะครับ อาวุธเราใช้เป็น curse ก็คือลดไล่นั่นแหละนะครับลดไล่นั่นแหละ แต่เดี๋ยวเราจะลองอาวุธ2มือให้ดูด้วยครับ เพราะมันแรงเชิงแรงไม่แพ้กัน ส่วนโล่นะครับ เราใช้เป็นเซตไลส์นะครับ บวก int บวก MATK เมื่อบวก 10 นั่นเองนะ ก็ถ้าบวก 15 ไหวก็บวก ผมไม่ไหวนะครับ เฟืองที่เราจะใส่นะครับ นี่ เฟืองที่จำเป็นเลยนะครับสำหรับสายเวทน้ำแข็งหรือสายโบนะครับ ไม่ว่าจะสายไหนเนี่ยคุณก็ต้องมีนะครับ อันนี้คือสำหรับสายน้ำแข็งก็คือต้องมี Cold Bolt Boost Protocol นะครับ เพราะว่ามีโอกาส 36% ที่จะปล่อย meteor น้ำแข็งลงมาอีก เพิ่ม damage 300% แถมมีโอกาส slow 50% ดีมากๆนะครับ ที่เหลือก็เป็น buff รองตีเวทอะไรก็ว่าไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Core Overload เพราะว่ามันสุ่ม damage แรงนะครับ ซึ่งโอกาสออกของแรงเนี่ยมันเยอะมากกว่าของเบานั่นเอง มีทองก็ใช้ทอง มีแดงก็ใช้แดงตามสะดวกนะครับ ต่อไป ที่ดีมากๆอีกอันนึงในการ boost damage พื้นฐานเนี่ยคือ Soul Draining Module นะครับ อันนี้เนี่ยยิ่งตีเนี่ยจะยิ่งบวก MATK สูงสุด 4 ครั้งจะบวก คูณ 12 4 คูณ 4 ใบเนี่ยเป็น 48 มันแรงมากๆนะครับ ถ้ามีเยอะดีกว่านี้ก็ยิ่งดีนะเนี่ยเห็นไหมถ้ามีเฟืองน้ำหนัก 5 เนี่ยดีกว่านี้ผมก็ยิ่งเชียร์นะครับ แต่ว่าผมเอามา test ได้เท่านี้ ผมเก็บย่อยเฟืองไว้รอตอนเป็นเสกนะครับเรามาดูเท่านี้กันก่อน เท่านี้ skill เราตั้ง Cold Bolt อย่างเดียวเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ขนนกก็แล้วแต่นะ อันนี้เรา test ให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่ว่า Medal เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพนี้อย่างน้อยๆ 40 ขึ้นไป แล้วก็อันนี้ 40 ขึ้นไปนะครับ ที่บวก MATK ทั้ง 2 แล้วก็อันนี้บวก M Damage นะครับ ใครจะย้ายสายมาจากโจมตีก็ไปสามารถซื้อสลับได้นะครับ ในส่วนของ War Budget ผมทำให้ดูไปในคลิปก่อนแล้ว โอเค ส่วนของ rune เป็นอย่างที่สุดท้ายนะครับ ตีบอสเนี่ยใช้ Meteor นะครับ Meteor นี่จะทำให้ตีบอสที่กับ Starfall เนี่ยบอสยิ่งเลือดเยอะกว่าเรา 5,000 ซึ่งบอสเลือดมันเป็นล้านอยู่แล้ว มันก็ damage เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ อีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คือไม่ Impact ได้ยังไง อีกอันหนึ่งที่แนะนำเนี่ยก็คือ ในส่วนของ Soul Harvest อันนี้ใช้ดีกับบอสที่มีสมุนเช่นแมงทองอย่างเงี้ย เวลาเราระเบิดน้ำแข็งเนี่ย หรือว่าเวทอะไรกระชอกไปโดนเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ก็อันนี้ใส่ไว้ก็ได้ครับ จริงๆ ใส่ป้องกันก็ได้นะครับ ใส่ลดเลือดก็ได้ถ้ามีพีทนะครับล่าบอสจะได้มีคะแนนลดเลือด อีกอันหนึ่งก็คือ Berserk ยิ่งตีก็ครบ 10 ครั้งก็มีโอกาสที่จะได้ MATK เพิ่มนะครับ เนี่ย อันนี้เราใส่เป็นลดเลือดนี่ก็จะยิ่งแรงนะครับ ถ้ามีพีทในตี้ แต่เนี่ยผมสาธิตไม่มีพีทใช่ไหมเนี่ยที่มีโอกาส 20% 30% ที่จะแรงขึ้น 20 อะไรแบบเนี้ยได้นะครับ ได้เลย ไม่มีปัญหา อ่ะผมใส่อันเล็กก็ได้ น่าจะพอ test ให้ดูได้นะครับ เป็น Choice of Fate ก็ได้เนี่ย 10%ที่จะแรงขึ้นนะครับไอ้30%ที่แรงขึ้น 10% น่ะก็ใส่ไป นี่คือแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวใช้บาโฟดูดเลือดเอา โอเค rune แล้ว skill แล้วเฟืองแล้ว status แล้ว การอัพ skill ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ มาดูกันว่า damage เราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ หมวกที่ใส่ก่อน หมวกที่ใส่สายโบเนี่ยใส่ลดไล่ก็ได้ แต่สายโบเนี่ยถ้าเป็น Sage เนี่ยจะไม่ค่อยมีผลกับเรื่องระยะเวลาไล่ เราจะเลือกเป็นในส่วนของหมวกตามสถานะไปเลยเห็นไหมไม่ต้องไปหา global cooldown นะครับหน้ากากรองใส่เป็นในส่วนของหูตี demon แรงนะครับปากก็ใส่เป็นเหมียวเหมียวไป หรือว่าจะใส่เป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ผมมีเหมียวเหมียวไป ส่วนพื้นหลังเนี่ยจะใส่เป็นในส่วนของ flare นี้ก็ได้ flare นี้มันลด global cooldown นะครับ ก็ไปได้ทุกที่ แต่ถ้าจะตี demon ใส่เคียวก็ได้ อันนี้ผมใส่เป็น flare นี้แล้วกันนะ มันลด global cooldown นั่นเองก็ ผมรู้สึกว่าจะเปลี่ยนของเยอะเนี่ย คนดูก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกถูกไหมครับ ส่วนเสื้อเนี่ย ใส่แนะนำวันนี้เล่นเวทน้ำใส่เป็นเสื้อนี้ครับ เสื้อคล้ายๆเสื้อโจรสลัดนะครับ เป็นกาแฟโจรสลัด เพราะว่าใช้ water skill แรง 3%มาถึงก็เวทน้ำแรงขึ้น 3%แถม 3%เนี่ยมีโอกาสไล่ water ball ด้วยนะครับ ก็ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบวก strength บวก int บวก MATK ผมชอบอันนี้เลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บไม่มีอะไรนะ buff ผมไม่มีอะไรนะครับ นอกจากกิลเรามาตีดูกันดีกว่านะเรามาตีกันดูดีกว่า ว่า damage ต่อวินาทีเราเท่าไหร่นี่ Damage ต่อวินาทีขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โห นี่ฮะไล่เวทไปนะครับหลังจากดูของสวมใส่ damage ต่อวินาทีเนี่ยสูงถึง2ล้านกว่าเลยนะครับถึง2ล้านกว่าเลยก็ ยิ่งยิง Cold Ball ยิ่งติด Water Ball เห็นไหมครับ2ล้าน5เนี่ยครับลองดูดีๆครับ Water Ball จะยิงจากเสื้อด้วยนี่ เห็นไหมครับ ออกไหม2ล้าน5นะครับโอ้ Water Ball ยังไม่ยิงครับ เรียกว่าใช้ยิง Moonlight แต่ผม test แล้วมันแรงกว่า หลายๆเวทเลยนะครับเนี่ย อันนี้ซวยจัด Water Ball ไม่ออกนะครับพี่น้องอ่ะออกแล้วนี่ปุ๊บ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 โอ้โห ก็ประมาณนี้2ล้านกว่านะครับยิงทีก็รัวๆนะครับ ว่า Hunter ยิงเร็วแล้วเรา damage ขึ้นรัวไม่แพ้กันนี่ขนาดว่ายังไม่เป็น Sage นะครับ ถ้าหากว่าเป็น Sage เนี่ย ผมมั่นใจว่าเกิน3ล้าน5แน่นอนนะเกิน3ล้าน5แน่นอนถ้ามีเวท Triple Bolt นะเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูอีกทีแต่ทีนี้เนี่ย test แค่อย่างเดียวเนี่ยทุกคนก็อาจจะไม่สะใจใช่ไหม เริ่มต้นใหม่หยุด AI อันนี้เนี่ยเฟืองเราพอแล้วนะครับเราไม่ยุ่งเรามาดูอาวุธกันดีกว่า และถ้าเป็นอาวุธ2มือซึ่งมีเวทเฉพาะของน้ำล่ะนี่ อาวุธ2มือเนี่ยมันมีเวทอันหนึ่งครับ ที่ทำให้ skill ธาตุน้ำแรงขึ้นมากๆเห็นไหมครับ และถ้าหากว่าตีบวก15ตีคนแรงขึ้นด้วยอันนี้เอาไว้ยิงคนไงเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำไว้เซตยิงคน นะครับจะสร้าง damage ได้แรงยิ่งขึ้นเข้าไปอีกใน Dragon Sphere อันเนี้ย แค่ดูว่ามันตัวคูณยิงน้ำแรงขึ้นเนี่ยก็มหาศาลแล้วนะครับแล้วลดไล่ skill น้ำอีก 20% แต่เราจะไล่นานขึ้นในส่วนของ Global Cooldown จะดีหรือเปล่า อ่ะลองดูกันดีกว่า ผมถอดโล่ถอดอะไรออกให้หมดนะครับแล้วมาลองให้ทุกคนดู ระหว่างที่ผมเปลี่ยนอาวุธนั้นผมจะพาไปดูออฟแมวของผมก็แล้วกันนะครับเพราะว่าทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วออฟแมวเนี่ยมันใช้อะไรใช่ไหม ผมก็เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับใส่การเรียบร้อยนะครับ ออฟแมวนะครับ ในส่วนของหมวกใช้เป็น Wisdom บวก MATK ออฟล่างก็ตามสะดวกนะครับส่วนออฟที่2ใส่บวก SP ให้มากที่สุดที่จะทำได้แบบนี้ นี่บวก SP 3 อันเลยไม่ต้องไปสน CP อะไร แต่เรายังไม่ได้ลองนะเราแค่ใส่ CP ไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูในส่วนของ Set SP อีกที นะอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็ถ้าเลือกได้ก็บวก SP ให้มากที่สุดเช่นกันนะครับถ้าไหวนะแต่ผมได้มาอันเดียวยังไม่รีบร้อนอะไรเสื้อก็เหมือนกันนี่ เลือกเป็น SP ให้มากที่สุดครับ ให้เราบวก SP มากที่สุดแต่เดี๋ยวจะค่อยว่ากัน คาถาเป็น Magic Damage ให้บวก Int บวก MATK มากที่สุดเสื้อเหมือนกันให้บวก Int มากที่สุดครับบวก Int ให้มากที่สุด แล้วก็รองเท้าเนี่ยจริงๆแล้วต้องให้บวก SP ให้มากที่สุด แต่ว่าเอาเท่าที่ไหวนะครับ ส่วนประดับ 2 อันก็เป็น Magic Damage ตีแรง ไม่เอาลดไล่เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเสกเราจะไม่ได้ใช้ค่าลดไล่เยอะนะครับ ส่วนปีกก็เป็น Wisdom บวก MATK นะครับ แล้วก็เสื้อก็เป็น Wisdom บวก MATK นี่แหละออฟแมว ทีนี้เราเนี่ยจะไล่เร็วขึ้น แต่ Global Cooldown เราจะลดลง ตะกี้อยู่ราวๆ2ล้าน5ตอนนี้ล่ะเป็นยังไง ไปดูครับ นี่ เสื้อใส่เซตสปินเหมือนเดิมนะครับ ใช้คาถา2มือ ใส่ทุกอย่างเหมือนเดิม damage เหมือนจะแกว่ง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 เพราะมันไล่ช้าครับ Global Cooldown ทางขวาเนี่ยมันสำเร็จช้าลง นะแต่ damage ถามว่าน่าเกลียดไหม มันไม่น่าเกลียดครับ ฟาดไปต่อวิหนึ่งเนี่ย มันอาจจะไม่เท่า แต่ว่าเป้าเดี่ยวเนี่ยมันแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดละ เห็นไหม มันทะลุ2ล้านกว่าตลอด เวลาตีคนคนเดียวเนี่ย บางทีเราต้องตีแล้วเดินหนี ตีแล้วเดินหนีเนี่ย คาถา2มือเนี่ยอาจจะเหมาะกว่า แต่มันต้องแลกมาด้วยความนิ่ม บางทีเราต้องยืนแนวหน้าคอยไล่เวทเนี่ย เรามีโล่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เซตเนี้ยก็ไม่ดีเท่าคาถามือเดียว ถ้าถามผมนะครับ ถ้าถามผมนะ damage อยู่ที่2ล้าน3 2ล้าน4 damage น้อยกว่านิดเดียว แต่ผมคิดว่าฟาดคนเป้าเดี่ยวแรงกว่า เลขเวทนี้นะ กระจ่างละ แต่มันยังไม่หมดครับ มันยังไม่หมด สงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำ SP มาขนาดนี้เนี่ย เซต Master of Magic เนี่ย มันจะแรงแค่ไหน นี่ เห็นไหมครับ เมื่อใช้ 3 เซตนะครับ จะใช้ SP เนี่ย 10% เนี่ย มาเป็น Magic Burst ปล่อยได้สูงสุด 30% ผมมันไม่บอกนะว่าเต็มเท่าไหร่ แต่เดาว่าเต็มหมื่น ทีนี้เนี่ย ถ้าเราใส่เสื้อที่ยิ่งตีบวกเนี่ย มันจะยิ่งบวก ถ้าบวก 10 เนี่ย มันจะยิ่งตี SP ยิ่งเพิ่ม ยิ่งบวก 15 SP ยิ่งเด้งขึ้นเยอะ ดูนะครับ SP ผมอยู่ที่ 6,300 เท่านั้นเองใช่ไหมครับ รวมออฟอะไรแล้ว แล้วก็ skill อันในส่วนของ skill ในส่วนของโซเดนเนี่ย ไม่เต็ม 10 ด้วยนะครับ ถ้าเต็ม 10 จะแรงกว่านี้นะครับ มา ลองดู ตีปุ๊บ SP เพิ่ม 8,600 8,600 แล้วนะครับ เมื่อกี้ 6,000 กว่า กลายเป็น 8,600 เกือบหมื่นนะครับ แล้วดู damage ที่ได้สิครับ แรงยิ่งกว่าตะกี้อีกนะครับ แรงยิ่งกว่าตะกี้อีก แต่โห Global Cooldown ล่อไป 1 นาที 1 วิกว่า มันไล่ช้ามาก มันไล่ช้ามาก แต่มันฟาดเป้าเดี่ยวคนเนี่ย แรงขึ้น 3-4 แสนเลยครับ โอกาสที่จะฆ่าคนตายเนี่ย มันดียิ่งขึ้น แต่ใช้ล่าบอสเนี่ย ยอมรับเลยว่าไม่ดีครับ เพราะว่าล่าบอสมันต้องไล่รัวๆครับ ถ้าไล่ช้าเนี่ย มาไล่แล้วเดินเนี่ยเจอคนเราไล่ใช่ไหมเราเดินหนีตึ๊ดๆๆๆหันไปไล่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีหันไปไล่แล้วหนีแล้วหนีอย่างเงี้ยมันได้ครับ แต่ว่าล่าบอสมันไม่ได้ถูกไหม แรงกว่าจริง แรงกว่าเลย แต่ ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ขอสรุปไว้ตรงนี้เลยว่าเซต Master Magic เนี่ย จะใช้เนี่ย ขอให้มีประดับ Bloody Knight 2อันนะครับ ขอให้มีประดับ 2 อัน ประดับที่ว่าเนี่ย ต้องเป็นอันนี้ King Pocket Watch คู่กับ Diva Bracelet เพราะว่ามันจะทำให้ skill เนี่ย แรงตาม SP เข้าไปอีกนะครับ แล้ว SP สูงสุดมันก็บวกอีกเนี่ยนะ แหวนเนี่ยมันใส่แล้วมันก็ได้ MATK ใช่ไหม แต่นาฬิกาเนี่ย มันลด global cooldown ให้ด้วย ที่เราไล่ global cooldown ไม่ทัน แล้วมันก็บวก MATK มันบวกโบนัส damage จาก SP ถ้า SP ไปหมื่นในอนาคตเลเวลเรา up เนี่ย damage เพิ่มขึ้น 10% เลยนะทุกคน เพิ่มขึ้น 10% แค่ตอนนี้ผมก็เพิ่ม 8%แล้วจริงไหม แรงแรงกว่าแน่นอนนะครับ แล้วตีคนเป็นหาย แล้ว Sage มี Triple Bow อันเนี้ยเอา Wizard มาให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเจ๋งแค่ไหน อันนี้เนี่ย Moonlight ใช่ไหม อยู่ที่ 2 ล้านกว่าผมยังไม่ได้กินยาอะไร ไม่มี buff พีทอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าเล่นสนุกแน่นอนนะเล่นสนุกแน่นอน สายอื่นก็เหมือนกัน สายอื่นก็เหมือนกัน สามารถไปทำได้นะครับ อ่ะ อันนี้ฝากไว้เท่านี้ตัวนี้ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูฟาร์ม บางคนบอกเฮ้ยพี่ ผมมาทำสายตามพี่อ่ะ แล้วผมฟาร์มยังไง อ่ะ ไม่เป็นไรครับน้องๆ เราไปดู Dark Flame แล้วกัน ตัวยอดฮิตถูกไหม แต่ไม่ต้องไป Raydric หรอก บางคนจะทำเจาะเกาะ Raydric ไม่ไหว ผมพาไป Dark Flame ก็แล้วกันนะครับ
คาตรา ยินดีต้อนรับค่ะ
Dark Flame ฟาร์มไหวหรือเปล่า
ถึงแม้จะเป็นโมล็อกที่อยู่ท่ามกลาง
นะ Dark Flame ฟาร์มไหวหรือเปล่า อ่ะ มาดูนะครับเนี่ย Dark Flame ปึ๊บ เท่าไหร่ครับ 1.3 ล้าน เหลือๆแล้วนะครับ เหลือๆแล้ว เนี่ย Dark Flame มันตายแล้วครับ มันตายแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่ามันออกจะเปลืองไปนิดนึง บางทีไม่ตาย ผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ย ก็ไม่ได้เจาะเกาะเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเจาะเกาะผมเนี่ยอยู่ที่ 430 เจาะเกาะเวท ผมใส่ rune แดงนะครับ เอ้ยขนนกแดง ขนนกผมเนี่ยเป็นแดงล้วนอยู่หลายหน้านะครับ อยู่ 3 หน้า ผสมขาวไปแค่อันเดียว มันก็เลยทำให้เจาะเกาะเยอะกว่าคนอื่นหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเป็นนักแข่งโอดินคัพอะไรเงี้ยเขาใส่ขนนกเนี่ย2อันนะครับ เพราะฉะนั้นขนนกขาว2อันมันก็จะเจาะเกาะน้อยกว่า ทีนี้เนี่ยผมอะรู้ว่ามันก็จะช้าอยู่ดี เรามาเปลี่ยนเซตกลับมาเป็นเซต sprint นะครับ เพื่อลด global cooldown ให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เราตี Dark Flame เนี่ย เห็นไหมครับ เวทน้ำเราเนี่ย ไล่เร็วขึ้นละ แต่อันนี้มันตัวเดียว มันก็ค่อนข้างที่จะ บางคนบอกเฮ้ยพี่ แต่ผมไม่ได้เจาะเกาะเยอะขนาดพี่ ทำไง นี่ครับ ตัวช่วยที่2 ก็คือ rune ครับ เรา Choice of Fate ออก เราใส่เป็นนี่ครับ Over Power ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เนี่ย หาซื้อไม่ยาก 3% แรงขึ้นเมื่อเราตีแล้วมันยังไม่ตายแต่มันเหลืออีกนิดนึงตายอ่ะ ขอแค่ตีแรงกว่า 70% ของเลือดมอนเนี่ยได้ละ แต่ถ้าเราอัพขั้น 2 ถ้าเลือดมอนเต็มเนี่ยจะแรงขึ้นอีก 5% นะครับ ต่อไป Berserk อันนี้เอาออก ไปใส่ในส่วนของ Megaton Bash อันนี้เนี่ยปกติแล้ว 5% แต่ว่าถ้าหากว่าเลเวล 2 แล้วเลือดเขาเต็มเนี่ยจะเพิ่มไปถึง 8% ผมใส่ 2 อันนี้เสร็จปุ๊บผมเข้าไปตีใหม่ ทุกคนก็ทำได้ หมับเข้าให้ damage มันจะเริ่มแกว่ง เพราะว่าเราไปใส่นี่ครับ เราไปใส่ Core Overload ถูกไหมเราไม่ได้ล่าบอสเราถอดออกเลยนะครับ เราไม่ได้ล่าบอสเราถอดออกเลย เห็นไหมผมใช้แค่ rune ม่วงเฟืองม่วงเองทุกคนก็ก๊อปได้นะครับ ไปใส่อะไรล่ะพี่ ถ้าถอดออก ผมแนะนำเลยนะครับ Bloodthirsty ครับ ถามว่าทำไม เพราะว่า Bloodthirsty เนี่ย ถ้าเลือดมอนเนี่ยมากกว่า 75% เนี่ยแรงขึ้นอีก 8% โอ้โห damage ไม่แกว่งละ ทีนี้ตายมั่นใจว่าตายรัวๆเนี่ยฮะ ดูดิฮะ damage เป็นอย่างต่ำๆล้านหนึ่งรัวๆ เห็นไหมครับล้านสองล้านหนึ่ง Dark Flame มันตายอยู่แล้วถูกไหม แปลว่าอะไร แปลว่าเราอะ ไปลองใช้คาถาที่มันไล่เร็วกว่านี้ก็ยังได้ถูกไหมครับ เราไปใช้คาถามือเดียว เนี่ยเราถอดการ์ดออกเลย เพราะว่าถ้าทุกคนยิ่งอยากฟาร์มเร็วทุกคนก็ต้องไล่เร็วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจะมาใช้คาถาสองมือมันก็ยาก ผมก็จะพาทุกคนไปใส่คาถามือเดียวอีกรอบ ใส่คาถามือเดียว แล้วก็ตี นี่ ตายไหม อันนี้เวทมันลงเบิ้ล แต่มันไม่ตายครับ เห็นไหมเพราะเวทน้ำเนี่ยมันไม่พอ นะ เวทน้ำเนี่ยมันไม่พอ มันไม่ตาย มันไปลงเบิ้ลเฉยๆ ผมก็ถึงบอกว่า ใส่โล่ด้วย เดี๋ยวลืมใส่โล่ โล่มันบวก MATK ครับ นี่ เห็นไหม มันไม่ตายแต่เวทน้ำเนี่ยมันมี skill จากเฟืองมันลงเบิ้ลนะครับ จากเฟืองมันลงเบิ้ล ถ้าผมยังไม่ตายเนี่ย ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะลำบากนิดนึงนะครับ น่าจะลำบากนิดนึง ผมแนะนำว่าให้ ปรับดีๆนะครับ ไปเล่นเซต master ทุกคนบอกว่าจะเล่นเซต2มือแล้วได้ไหม ผมจะลองให้ดูนะครับ อันนี้เวทน้ำแรงขึ้นนะ ผมจะลองให้ดู ในเมื่อเราเปลี่ยนเป็นเซตลดไล่คาถาลดไล่แล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยน เนี่ยเห็นไหมสลับไปสลับมาได้ เป็น Master of Magic บวก SP แล้วตีแรง อันเนี้ย ตายละ เห็นไหมครับ อันเนี้ยตายละ เพราะว่าถ้าเราใช้เซต sprint เนี่ย damage เราลด ผมบอกทุกคนแล้วว่าเป้าเดี่ยวเนี่ยใช้ Master มันจะแรงกว่า เห็นไหมครับ Dark Flame ตายละ ทีนี้ว่าทุกคนก็ไปปรับเอาว่าทุกคนเนี่ยใช้แบบไหนถึงจะตาย ผมพาไปดูจุดฟาร์มก่อนปิดคลิป พาไปดูจุดฟาร์มที่เขาเรียกว่ายอดนิยม แต่เนี้ยผมยังไม่ได้กินยาไง ถ้าทุกคนกินยาเข้าไปเนี่ย ก็จะยิ่งดีกว่านี้นะครับ ก็จะยิ่งดีกว่านี้ จุดเนี้ย โอ้โห channel เยอะแท้ ผมพาไปดู ถ้าไม่มีคนเนี่ย Dark Flame ไม่มีคน ผมตีให้ดูนะครับ นี่ Dark Flame นี่ดูผมไล่ อันนี้คือผมฟาร์มแบบ Sage เลย นี่ เห็นไหม Sage มันฟาร์มอย่างนี้ นี่ ไล่ไป ทีนี้เราก็ฟาร์มไวเป็น Sage แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องฟาร์มแล้ว เราค่อยทำรถไล่เพิ่มเนี่ย ผมก็ไล่ไปนะฮะ ฟาร์มเร็วเหมือนกัน สายโบ๊เดี่ยวไม่ได้ฟาร์มช้าอะไรนะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะบิวยังไง เรากินยาช่วยเอา ถามว่าแล้วยายังไงดีอะพี่ ยาที่กินเนี่ยแนะนำเลยเป็นอันนี้ครับ เป็น Cap Stick นะครับ เพิ่ม M damage เลย 1% นะครับ 10% เป็นเลเวล 1 2 3 เป็น 5 เป็น 10 เป็น 15 10% โห 10% ของร้านเท่าไหร่ครับ 100,000 มอนมันตายอยู่แล้ว ผมกินให้ดูเลย ผมมีอยู่ก้อนเดียว ผมกินให้ดูเลยครับ เนี่ย ทุกคนก็กินไปสิเนี่ย ดูดิฮะ 1,100,000 อันนี้ก็คือปิดมอนได้ชัวร์ๆแล้ว เห็นไหมครับ ทุกคนแค่เพียงกินยาเพิ่มเข้าไป แล้วถ้าใครยังเจาะเกาะน้อยแล้ว damage ไม่พออีก ก็กินยาอินเข้าไปอีกครับ เนี่ยฮะ ทำยาอินเข้าไปอีกนะครับ บวก10อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองกินเข้าไปช่วยได้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ Wizard สายเวทน้ำแข็งหรือเวทโบนะครับ เวทอื่นก็ไปทำปรับประยุกต์ได้ แล้วรอ Sage มาวันที่ 20 เดี๋ยวเรามาต่อจากคลิปนี้กันว่า Sage เนี่ย damage มันเท่าไหร่ เพราะว่าผมทำ Moonlight ไว้2.5 ล้านใช่ไหม Sage มาจะ 3 ล้านเท่าไหร่ หรือ 4 ล้านหรือยังไง ผมจะได้เฟืองดีไหม เดี๋ยวมาติดตาม ก็เป็นกำลังใจให้ชาว Wizard ทุกคนนะครับ เล่นค่อนข้างยากเลยนะครับสำหรับ Wizard ใครเล่นได้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวมาดู Sage ด้วยกัน คลิปนี้ฝากติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ